สวัสดีค่ะ ช่องน่ารัก Channel เย้ วันนี้เราก็อยู่กับเซเว่นเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราไม่ได้มาแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ
มาสะสมสแตมป์
ใช่สะสมสเต็มอะไรอย่างนี้ แต่ว่าวันนี้เรามารีวิวของแบบ
ของออกใหม่เมนูใหม่ในเซเว่นใช่ไหมคะ
รีวิว ใช่แล้วเมนูใหม่ในเซเว่นนะคะทุกคน
แล้วก็มีอยู่เมนูเมนูเมนูหนึ่งที่พี่ใบเตยอยากกินมาก ตอนนี้พี่เตยอยู่ประเทศจีนใช่ไหมทุกคน
ใช่ ใช่แล้วค่ะทุกคน
เมนูอะไรคะ
ก็คือข้าวโพดอบชีสเบคอนนั่นเองนะคะทุกคน มา
อันนี้เราเข้ามาในเซเว่นแล้วนะคะไปน้องใบตอง ไปหาตรงที่เป็นอาหารนะคะ ดูซิจะมีไหมเซเว่นนี้ อ่า มันน่าจะอยู่ทางโซนกับข้าวโซนอาหารนะลูก ดูซิ อบชีสอบชีสในแนวอบชีสเดี๋ยวนะ ดูซิ
มันอยู่ในนี้หรือเปล่า
นี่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 แม่เห็นแล้วแม่เห็นแล้ว
อ๋อ นี่ไง
นี
สาม่สิบเก้าบาท
ราคาเท่าไหร่นะคะ
สามสิบเก้าบาทค่ะ
อ่าหยิบมาให้เพื่อนๆดูเลยค่ะ
นี่เลย มีแค่สามอัน
อืม นี่นะคะสามสิบเก้าบาท เดี๋ยววันนี้นะคะ น้องใบตองจะไปให้มาที่เซเว่นเขาเวฟให้นะคะ แล้วเราจะลองชิมกันในเซเว่นเลยว่า
ใช่ เพราะเดี๋ยวมันไม่ยืดนะทุกคน
ใช่เดี๋ยวชีสมันไม่ยืดถ้าเรากลับบ้านเนาะโอเคแล้วเรามาหาน้ำอีกน้ำหนึ่งเมนูหนึ่งที่ครูตั้มบอกว่ามีประโยชน์ใช่ไหม
ใช่ไป อ๋อใช่ <laughs> แต่มันเป็นน้ำเปล่าใช่ไหม
น้ำเปล่าเหรอคะ
ใช่
เดินไปเลย ดูนะคะ มันเป็นน้ำอะไรเอ่ย
อื ม
ไหนคะน้องใบตอง อ๋อ มันคือน้ำอะไรคะ มันจะมีสองสีเนี่ยคะ
อ่าใช่ อันนี้ อันนี้คุณตั้มแนะนำมาสีนี้
อันนี้ให้เพื่อนๆดู สีนี้มันเป็นน้ำอะไรอ่านให้เพื่อนๆดูหน่อย
อืม น้ำด่าง
นี่นะคะ มันมีวิตามิน บี นะคะ เป็นอิชิตันน้ำด่างคืออะไรเนาะ
พี เอช plus
อ๋อ มันเป็นวิตามิน บี หนึ่ง บีสามบีห้า
ยี่สิบบาทใช่ไหม
เครื่องดื่มมีคุณภาพ
ยี่สิบบาท
อ่า อันนี้ยี่สิบบาทนะทุกคน
เดี๋ยวคนสุดท้าย
อ่า อันนี้นะคะ คุณครูตั้มแนะนำเด็กๆนะคะ ว่ามีประโยชน์ดีกว่าเราไปกินน้ำอัดลมใช่ไหม
ใช่แล้วไป
โอเค อ่ะ ไปแล้ว เอาบอกเพื่อนๆก่อนมีสองเมนูนี้คืออะไร
อันนี้นะคะก็คือเมนูที่พี่เตยแนะนำมา ก็คือข้าวโพดอบชีสเบคอนนะคะ แล้วก็ น้ำที่ครูตั้มแนะนำมานะคะน้ำด่าง
ของอิชิตันน้ำด่างนะคะ
ใช่
เราไปคิดตังค์เราก็ไปให้เขาเวฟกัน
ไป ไป
นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะรีวิวกันที่ร้านเซเว่นอีเลฟเว่นเลยนะคะ
รอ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 
ร้อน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 นะคะทุกคน นี่ อ่ะ แกะให้เพื่อนๆดูเลย แกะข้างไหนคะข้างข้างนู้นป่ะ
นี่นี่ตรงนี้
อ๋อ มันมีที่แกะ โอ้ยรออ่ะงั้นหนูหนูถ่าย
รอ รอ
หนูถ่ายให้เพื่อนๆไหม
รอ
แกะ แกะเอง อืม
มาทางนี้
นี่
อืม
ยกก่อน นี่ทุกคน ว้าว ว้าว มีความฉ่ำ
อื
มีความฉ่ำ
ม
มาค่ะ
น่ากินอ่ะ
มาค่ะ เดี๋ยวจะมาดูความยืดของชีสนะคะทุกคน ว้าว ว้าว โอ้ยชีสยืดมาก ชีสยืดมาก โอ้ย เอาตักตัก คำใหญ่ๆสิคะ ตักเยอะๆ มันจะได้ดู โอ้ แต่ว่ามันร้อนมากค่ะน้องใบตอง น้องใบตองต้องก้มหน้าลงมาแล้วเป่าเยอะๆนะคะ
ใช่แล้ว
มันจะเป็นเนี่ยค่ะเดี๋ยวจะให้ดูนะคะมันก็จะมีข้าวโพดอยู่ข้างใน
อืมมีข้าวโพดด้วย ใช่ เราก็จะตักชีสฉ่ำๆ
อืม ตักชีสฉ่ำๆแล้วก้มหน้าลงมานะคะ มันจะมีเบคอนกับข้าวโพดนะคะ
Yes.
ร้อนนะคะ อืม ชีสแบบชีสยืดๆเลยเหรอ อืม เอาชีสไป โอ้ ยืดดีมากดีค่ะ ก้มลงมาค่ะ ต่ำลงมา อ่า อืม เราจะดูความยืดของชีส โอ้
ชีสฉ่ำๆ
ชีสเยอะมากใช่ไหม เป็นไง รสชาติเป็นไงบอกเพื่อนๆหน่อยค่ะ อ่า กินก่อนนะคะ กินก่อน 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 มาดูซิฝั่งนี้เราจะเห็นชัดกว่าไหม อ่า ชีสฉ่ำมาก บางคนให้เพื่อนๆดูในนี้
คนเลย
อ่า เห็นไหม ทุกคนมันก็จะแบบว่า อ่า ดูสิ นี่ค่ะ ข้าวโพด โห ถ้าเป็นแบบพี่เตยอยู่เนี่ย พี่เตยชอบมาก เพราะพี่เตยชอบกินข้าวโพดนะคะ
อร่อย
อืม ตักขึ้นมาให้เพื่อนๆดูนิดนึง อีกทีนึง นี่ โอ้ย ตายแล้ว น่ากิน อ่ะ น้องใบตองกินก่อนเลย เดี๋ยวน้องใบตองกินเสร็จแล้วแม่โรจจะชิมบ้างนะคะ ให้น้องใบตองกินก่อนเนาะ
โอ้โห
โอ้ กินเลย ร้อนนะคะ อืม ร้อนร้อนร้อน เป็นไงคะน้องใบตองกินไปหลายคำแล้ว ถ้าสิบแต่คะแนนคะแนนเต็มสิบหนูให้กี่คะแนนดีคะ
ให้สิบเลยอร่อยมาก
สิบคะแนนเลยเหรอคะ
ใช่
อ๋อ
อร่อยมาก
ราคาสามสิบเก้าบาทนะคะทุกคนก็ ไม่ใหญ่มากนะคะ แต่ว่าก็
แบบ
ถ้าเด็กกินเนาะหรือว่าคนที่แบบดูแลสุขภาพก็ถือว่าอิ่มอะค่ะ
แบบเค็มๆหอมๆอะไรอย่างงี้
เค็มๆหอมๆมันๆใช่ไหม
ใช่ ใช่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 
ก็ถือว่ามีประโยชน์นะชีสมีประโยชน์นะทุกคนอ่าเอามาลองกินน้ำกันด้วย
พูดแล้ว
อ่าน้ำนี้ขวดละเท่าไหร่นะคะยี่สิบบาทเหรอคะ
ยี่สิบบาทใช่
น้ำนี้นะคะคุณครูตั้มแนะนำเด็กๆมานะคะดีกว่ากินน้ำอัดลมนะคะทุกคนก็เป็นน้ำวิตามินนะคะ
ใช่แล้ว แกะหรอ เออเออเออ อืม เออ มาชิม
มีรสชาติไหม
อืม ไม่มี <laughs> ก็อร่อยนะอร่อย
น้ำเปล่าเหรอกินเหมือนรสน้ำเปล่าเลยเหรอ
ใช่แต่ว่า มันแบบ
เป็นไง
ก็แบบเหมือนน้ำแร่
อ๋อเหมือนน้ำแร่ใช่ไหม
ก็แบบ ใช่
คือ
ก็
ถามว่ามันอาจจะอร่อยไม่เท่าน้ำอัดลมแต่ประโยชน์มันเยอะเนาะ มีวิตามินเยอะมากเลยถ้าที่แม่รสดูนะคะน้องใบตองกินไปเรื่อยๆเลยค่ะ เราจะอ่านอ่านให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่นะคะเขาจะมีข้างขวด
เออ
ข้างขวดบอกนะคะทุกคนนี่ค่ะ ก็จะมีวิตามิน B วิตามิน บี หนึ่ง บี สาม บี ห้า บี หก บี เจ็ด บี เก้า บี สิบสอง นะคะ
เยอะ
ใช่มันเป็นวิตามิน B รวมนะคะทุกคนมีประโยชน์มากๆสำหรับสุขภาพเรานะคะ เชแปน
ก็น้ำด่างไง
น้ำด่าง อ่าฮะ เดี๋ยวให้เราไปตองชิมนะคะ แอบดูน้องใบตองกิน พี่เตยดูคลิปนี้พี่เตยต้องอยากกินแน่ๆเลย
ก็
โอ้เดี๋ยวนี้ตักตักดิ โอ้เอามืออันนี้นี่ลงนี่มือลงโอ้โห ความฉ่ำฉ่ำมาก
ฉ่ำมาก
แต่พอตักมามันก็ยังยืดอยู่นะยังร้อนอยู่ใช่ไหมคะ
อืม
ดูซิยังยืดอยู่ไหม
อ่ะลองลอง
อ่ายังยืดอยู่แสดงว่าชีสเขาเออ
ยืดอยู่
อ่ายืดอยู่
ยืดอยู่นะ
ชีสเขาแน่นจริง
อืม
อืม อร่อยใช่ไหม
นี่แม่รสจะชิมนะฮะ
นี่นะคะ เดี๋ยวแม่ลองชิมนะคะ อืม
รสชาติ
อร่อย มันจะนัวๆมันมันเป็นครีมครีมทุกคน
อร่อย อร่อย อืม
อืมมันจะครีมครีมนัวๆอุ้ยอร่อยเลย
อืม
เมนูนี้อร่อยนะคะทุกคน สามสิบเก้า บาทนะ หาซื้อนะ เป็นเมนูใหม่ที่ในเซเว่นนะคะทุกคน อืม แม่ชอบมาก อร่อย
ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็กินหมดเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน
หมดเกลี้ยงเลยนะคะทุกคนอร่อยมาก
ใช่แล้วก็ราคาข้าวโพดอบชีสเบคอนนะคะ
เบค
ราคาอยู่ที่ สามสิบเก้า บาท แล้วก็น้ำอันนี้นะคะ น้ำด่างอยู่ที่ ยี่สิบ บาท ใช่แล้วก็โอเคค่ะจากคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe น้องใบตองพี่วิเตยด้วยนะ อย่าลืมไปกดติดตามช่องปียาเอลด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบาย